สวัสดีครับผมเจอกันกับผมอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้องครับ กับช่อง Jassada Sangdee กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับผมวันนี้เดินทางมาไกลครับ พี่น้องครับผมเดินทางมาไกลนะครับ เพื่อที่ ตามหาของดีนะครับ พี่น้องวันนี้มาเจอ โอ้เยอะครับผมนกแต่ว่า จะดูหมดหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาดูครับ ผมจะดูตัวหลักๆเลยครับ พี่น้องวันนี้แล้วก็จะดู คร่าวๆนะครับ เอาครับพี่น้องครับผม มือนีมาไกลครับพามาชมของดีก่อนครับ เผื่อมี เด็ดๆไปสักตัวนะครับผมชมนกต่อก่อนเลยครับผม เจ้าของ ไม่ประสงค์ที่จะออกกล้องนะครับ อาจจะคุยอยู่ห่างๆครับผมพี่น้อง นกต่อ ว่างั้น นะครับ ชมนกต่อของแกก่อนเลยนะครับ หนึ่งกุก ครับผม เอาสองกุกใช่ไหมเซียน
แม่น
สองกุกเสียงกลางไปใหญ่ครับผมพี่น้องครับ นกทั้งบ้านทั้งขอนแก่นครับผม ชมกัน เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาที่เด็ดไปน้ำแจ็คโตหรอครับ เป็นนกเสียงกลางนะครับสองกุกเรียกใส่กุกว่างั้น โอ้มันหมานบ่นกเรียกกุกเนี่ยมันหมานบ่นาย
แม่น มันเอิ้นบ่เซาแหม
แต่ว่าคักครับผมไล่เนี่ยคักเลยครับ พี่น้องครับผม เป็นนกสีติวไม่ลวกครับผม
เริ่มสู่นกแล้วนี่
เริ่ม เป็นนกมาใส่ก็เซียนเนี่ยตัวนี้
ทั้งบ้านปัวแดง
เป็นนกทั้งปอแดงครับผม โอ้โตใหญ่เนาะ โตใหญ่ครับ เต็มที่ได้เลยนกเล่นได้เลยได้เลยประมาณเดือนนี่แหละ เขาเหลืองนี่ก็จวดเลยล่ะ อ่ะ ตัวต่อไปตัวนี้ล่ะครับ ตัวนี้ล่ะ
กุกเดียว
กุกเดียว เสียง กลาง สวัสดีครับเซียน โอ้ยมีแต่เซียนไม่ประสงค์ที่จะออกรายงานตัวเว้ย
มาเลยเกาหลี
ฮะ
มาเลยครับ
มามื้อเช้านี่ครับผม ว่าถึงมื้อเช้านี่
เออ
นะครับ ดูตัว
บ่เก็ตไปใช่บ่
ได้กว่า
ตัวนี้เป็นนกดอนทั้งไหนไหน
นก ทั้งหูลิงนกศิลา
เป็นนี่ทั้งไอ้ทั้งบาหูลิง
แม่นมีตัวเดียวนี่แหละ
ทั้งบาหูลิงโนนศิลาไอ้ตากโตนบอกว่า
แม่นแม่นครับแม่น
ตากโตนบาตากโตนครับพี่น้องมองที่ผม มาบ้านงวดที่แล้วกับที่ผมไปต่อกับเซียนตีนะครับ ไอ้หัวมันคือเป็นจังสันหรือมันแตกหรือหัวมันแตก
ไว้หุ่ม
ฮะ
บ่แตก
แล้วมันคือเป็นจังสัน
ขนมันนั่นซื่อ
เต จักเดือนแล้วตัวนี้
โอ้ นกตัวนี้7 เดือน8 เดือนแล้ว
7 เดือน8 เดือน เสียงกลางมันบ่กลางบนมันบ่ กูกเดียว สวยได้เสี้ยนตัวนี้
เอาไปต่อกันต่อได้เลยเหรอตัว
เอาเคยเอาไปต่อเราบ่
แม่นครับ
หรือ เขาพอเนี่ยเราแม่นบ่เนี่ย
แม่น
สวยครับนกตัวนี้ก็สวยครับพี่น้องครับผม นกตัวนี้ก็สวย ยืนเตี้ยครับผมแข้งใหญ่ สีสวยเนาะนกทางบ้านผมเนี่ยครับผมพี่น้อง สวยสวยครับผม ลายสวย
ต้องตัวนี้พันดี
ของตัวนี้นะเอาตัวนี้ครับตัวนี้ที่นี่ตัวถัดมาครับผม ตัวถัดมาเป็นไหนนอเนี่ยตัวนี้ เป็นนกเลี้ยงมาแตะน้อยแม่นบ่
ครับ
โดนไปครับไอ้
ขนคอบ่ทันได้เกิดลายมั้ย
ขนข้อพันขึ้นไล่
แม่น
เป็นนกทางไหนได้มาตะหั่งมันบ่ตกหั่งมันบ่
ครับ
โอ้ งามเชื่องเนาะนกเลี้ยงตะน้อยเนี่ยเชื่องนิ่งเลย นิ่งเลย นกทางบ้านเนี่ยสีคล้ายๆเกือบคล้ายๆกันหมดเลย นะครับลายสนับปงสนับปีกเนี่ยสวยเลย อ่ะตัวต่อมาครับ ตัวนี้ล่ะ
ริ้วตัน
หือ ดิวตัน เสีย
เสียงกลาง
งกลางโอ้ ดิวตันเสียงกลางครับพี่น้องครับผม ดิวตันเสียงกลาง เป็นนกทางไหนครับเนี่ยนกดอนไหน บ้านเฮา
ผู้น้อยเหรอ
โอ้ นกผู้ครับผม ดิวตันเลยวะตีตันตึก
แม่น
หลิวตันหลิวตันครับผม มีคารมบ่หือเซียนมีคารมบ่เนี่ย
มีครับมี
เต นกผู้ครับพี่น้องครับผม นกผู้ทางกับบ้านผมมันจะเป็นโคกเป็นผู้นะครับ
ตัวยังอยู่นี่เสียงไงดิเลี้ยวตัน
ที่ทางเขา
แม่นครับเนี่ยอยู่ข้างสวนพุทธลานี่
แต่บ่ทันได้
บ่
มันรู้บ่รู้พะเนียดบ่
บ่รู้หรอก
บ่รู้เลยมันบ่
มันทายคนบ่ได้เอาไปต่อ
แมนครับนกไทย หลิวตันครับผมหลิวตันโอ้สนามปีกกำลังที่เป็นนกบ้านเนาะนกมันกำลังเป็นนกบ้านเนาะเอาตัวถัดมาครับผม ตัวถัดมาอู้ตัวนี้ แดงใจวายเลยครับพี่น้องสนับปีกครับผมดูครับผม ดูลายพริกครับผม โอ้ตัวนี้เดี๋ยวครับเนี่ย
กุกเดียวเสียงกลาง
กุกเดียวเสียงกลางโอ้ แดงใจวายเลยครับ กุกเดียวเสียงกลาง กุกเดียวเสียงกลางโอ้สีไหม นกดอนทั้งไหนครับเสี้ยนเนี่ย
ตัวนี้อยู่ ทางฝ่ายทางเขียววัด
โอ้ทางวัดทางข้างบ้านครับ วัดป่าไฟสารเขียว
ลายข้อมันก็บ่คือหมู่
แมนครับเม็ดพริกเม็ดพริกเม็ดพริก เม็ดพริก เม็ดพริกครับผมเป็นนกโอ้ นกสีติวใหม่ครับพี่น้องครับผม เอ้ยตัวขันอยู่นั่นทางไหนหึ
ตัวขันอยู่ ทางลูกกรุง
โอ้ลูกกรุงนกลูกกรุง คุณครับตัวหนึ่งขันอยู่ในครับผม ตัวหนึ่งขันอยู่ใน นกลูกกรุง นกพี่น้องมาแล้วสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีได้ไหมล่ะ
สวัสดีครับ
FC ทั้งหลายคือเลี้ยงหลายแท้เลี้ยงนก <laughs> โอ้ยคิดฮอดคิดฮอดกว่าจะหวัดเด้อ
วันรถผู้ใดที่หนัก
ขึ้นก็หนี
ให้มันพุมพุมข้อลำลำ
ฮะ
ทำทายได้ไหม
ข้อลำลำ
เต้
เออไล่ข้อมัน
เจ้าว่าตัวนี้เป็นไงอาจารย์ นี่ตัวนี้จะเบิ้งซอยดูตัว
ขาแดงมันเลี้ยงลูกแค่
เซียนครับผม เซียน เล่นมาน้ำกันตั้งแต่
พอดีต้น
ตัว
เส้นเบียดเนี่ย
นี้งามอยู่
ตัวนี้งามอยู่บ่
ตัวนี้ลาบ
ตรงไหนมันข้อลำลำพุมพุม
เต
แมน
อาจารย์
ข้อลำลามพุมพุมแน่ขาเตี้ยๆบ่อาจารย์เจ้าว่า
ดีดีอีกคนหนึ่งโปเตอร์มาแล้ว นะมันเพิ่งเปลี่ยนคือเขาว่านกอ่ะ
โอ้ครับพี่น้อง โกดังเพิ่นน่ะ โอ้พี่ แมนเบิดเลยครับ พะเนียดก็มี นะครับพะเนียดก็มี ตัวนี้ว่าเสียงกลางว่าซั่นว่า โอ้ไล่อยากสวยอยู่นะครับไล่สวยแต่ว่านก เลี้ยงน้ำบานเนาะครับเนาะอาจจะบ่เต็มที่ เท่าไหร่นะครับดี ครับผม ครับ อ่ะ เต็มเลยครับพี่น้องครับผม นี่ครับนกช่ำไว้นะครับนกช่ำไว้ นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ นะครับนี่ตัวใหญ่ นกชำไว้ นกป่าหมดนะครับ นกป่าหมดป่าล้วนๆแล้วครับ ทั้งนี้ป่าล้วนๆแล้ว ตัวนี้อยู่หัววันนอน เอา เล็บงาครับพี่น้องเล็บงาครับผม ปัดขน ตั้งดีแต่ว่านกตัวนี้ตั้งดี ครับผมนี่ครับ นี่ นี่ครับ โอ้ อีกตัวหนึ่งอยู่ในครับผม
ภาคเหนือตัวใหญ่เด้พี่
ฮะ
นกเหนือ
นกเหนือบ่อาจารย์
ตัวนึงเอามาจากภาคเหนือเพิ่นเอาไก่ตีมาแลกเอา โอ้ย เอาตามม้วนพวกมื้อนี้มายืมเอาไปต่อเบิดเนี่ย
เด้
เพิ่นไปวนซื้อเอาน้ำเหล้าอยู่พอตาเนี่ย เพิ่นนั่นบ่ขาย
ครับ
นี่นกไม้เนี่ยมัน
นกไม้นกไม้ครับนกช่ำนกไม้อยู่ ช่ำโอ้ข่าวๆครับพี่น้องครับผมข่าวๆ เดี๋ยวจะได้ไปธุระต่อนะครับเนาะโอ้ นะครับ
คนให้มันต่อกินข้าวมือพุ่นตัวเนาะ
มันตอดแล้วเนี่ย
มาบอกไกลๆนะสูตรใดก็นกกินหยังก็
มันไม่เห็นกี่ครั้งมึงเมื่อกี้ครั้งมึงมันถึงเงี้ยจะตายเงี้ยจะมาเรื่องมึง นี่มึงเห็นก็เรียนเส้นตัวนู้นเป็นว่าสันเงี้ยมึงกี่คำไปเลยคำเนี่ย
นกกินยอมเหมือนกันวะครับ นก
เดี๋ยวไก่ผมเยอะไปครับ
ไป
ไม่ตัวไหนอ่ะไม่ตัวไหน
นกกิน
ไก่มันหลายโพดมันโลนว่ะ
นกกินยอมครับพี่น้องครับผม
นี่มาที่เด็ดเนี่ยของเรา
กินยอมกินคือยังวัดป่าธรรมยุทธ์ครับ กินคือยังวัดป่าธรรมยุทธ์กินยอมยอม
ตัวนี้ไม่ตัวไม่
กินบ่อน กินแบบ อดเอาครับ <laughs> เอา พี่น้องครับได้ไปสองครับผม เดี๋ยวเอาไปเล่นครับผม นี่หนึ่งกุกเสียงกลางนะครับคู่ธรรมดามันปะ คู่ธรรมดา นะครับหนึ่งกุกเสียงกลางคู่ธรรมดากับ นี่ครับ ลิวตัน นะครับผมลิวตันกำลังฉีด ผัดขนครับผม ผัดขนยังไม่สุดดีเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวให้มัน จากน้อยก่อนครับเอาไปฟอร์มเอาไปอัดอาหารก่อน ดิวตันสันว่า นกยังไม่แก่ครับผม นกยังไม่แก่เท่าไหร่ นะครับ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง ยังไงก็ขอฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับผม วันนี้มาต่างจังหวัดได้ไป2ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ สองหน่วยสองหน่วย ลงกรุงเทพ